ไม่ได้ออกมากับพวกเรานะคะ อยากขอให้เชิญชวน อยากขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชน มาร่วมกันกับพวกเราอยู่ตรงนี้ มาแสดงถึงสิทธิและเสรีภาพ มาร่วมกันยืนยันว่า มันไม่มีใครสมควรถูกไล่เพียงแค่คนคนหนึ่งมันอยากที่จะถาม
ม็อบตอนนี้ผมเคยเรียนไว้ ทัพหน้ามาแล้วคือฝั่งสีส้มต่อไปจะเป็นทัพหลวงคือสีแดงมาจริงหรือเปล่า จริงที่ผมบอกหรือเปล่า มามุกเดิมป่ะเขาปรับกลยุทธ์แค่เล็กน้อย ใช้หลักการปลูกฝังทางความคิดที่ใช้การครอบงำทางคิดความคิดให้เป็นอุดมการณ์โดยใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือหรือเปล่า แต่นิวมีเดียถูกตอบโต้ด้วยความจริงใช่เปล่า เขาใช้ทฤษฎี liar หรือการโกหกโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเป็นเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง แต่สุดท้ายเรื่องที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่อย่างที่พวกเขาได้นำเสนอความจริงก็ถูกปรากฏขึ้นมาเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น ม็อบก็หดลงหดลง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook นะรับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นนะ ที่เกิดจากการวิเคราะห์ของสื่อมวลชนไม่บอกแล้วกันนะว่าที่ไหนก็มีการวิเคราะห์ว่าจะมีการยุบสภา นะครับแน่นอน นะในช่วงปลายปีนี้ นะมีการวิเคราะห์บอกว่าเป็นการช่วงชิงอำนาจ พลังประชารัฐตอนนี้ก็มีการตั้งพรรคการเมืองมีปลัดอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยไปตั้งพรรคการเมืองเตรียมพร้อมไว้แล้ว นะฮะ นักการเมืองด้วยกันเองก็บอกโอ้ยเนี่ยสถาบันเป็นคนให้ตั้งเป็นคนอยู่เบื้องหลังให้ตั้งพรรคการเมืองนี้ ในขณะที่เพื่อไทย ก็แตกเจ๊หน่อยก็ไปตั้งพรรคใหม่ นะฮะสสที่อยู่พิษณุโลกนะฮะซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคก็ไปตั้งพรรคใหม่ นะฮะสื่อก็เลยวิเคราะห์แบบนี้แสดงว่ารัฐบาลกำลังจะยุบสภา ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ว่าพลเอกประยุทธ์ตอบว่าอย่างไร
แล้ววันนี้เราก็พูดถึงอนาคตของเรา วันนี้ก็มีการพิจารณาถึงในเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของ สถานะทางการเงินนะซึ่งก็เป็นการพิจารณาตามหลักการนะเราก็ต้องเอา ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะช่วงโควิดเนี่ยนะช่วงที่มีสงครามการค้าด้วยความขัดแย้งในโลกก็สูง เราต้องหาทางวันนี้เราก็ปักหมุดแล้วว่าตั้งแต่ปีนี้ปีหน้าเป็นต้นไปโดยเฉพาะยิ่งในแผนของสภาพัฒน์แผนที่13เนี่ยต้องกำหนดตรงนี้ไปว่าปักหมุด13 เรื่องนะที่สำคัญที่ตอนนี้นะที่เราต้องดำเนินการโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของ เรื่องแรกคือเศรษฐกิจมูลค่าสูง แล้วก็ต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย วันนี้เราก็มีทั้งอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ การบริการดิจิทัล ประตูการค้าการลงทุนและโลจิสติกส์ การแพทย์และสุขภาพครบวงจร ฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าพวงมาลัยขวาด้วยนะ เราเน้นตรงนี้ แล้วการท่องเที่ยวที่เน้น คุณค่านะครับ เกษตรและเกษตรแปรรูปมูลค่าสูง อันนี้คือกล่องในส่วนของกล่องเศรษฐกิจนะครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม กล่องที่2ก็คือวิถีชีวิตที่ยั่งยืน ก็ได้แก่การสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียน สังคมคาร์บอนต่ำ ลด PM 2.5 ลดความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ อันนี้เราต้องจากภาคการผลิตและบริโภคที่ทำลายสิ่งแวดล้อม จะต้องไปสู่วิถีชีวิตที่มีความ ปลอดภัยนะครับ และยั่งยืน
เมื่อเช้านี้นะคะ คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ได้มีการเข้ามาถ่ายรูปนะคะ เขามีการสลายการชุมนุมพวกเรา จับพวกเราไปมากกว่า100 คน ยึดโทรศัพท์โดยไม่มีแม้แต่หมายศาล คุกคามสารพัด ทำทุกอย่างนี้เพื่อที่จะให้ครม.ชุดใหม่ถ่ายรูปเพียงเท่านั้น วันนี้นะ วันนี้เราก็เลยมาอยู่กันที่หน้าทำเนียบ ปูพรมแดง ตั้งเก้าอี้เพื่อจะถ่ายรูปครม.ฉบับประชาชน เรามานะคะเพื่อยืนยันถึงสิทธิและเสรีภาพของพวกเรา ในการที่พวกเราออกมาชุมนุมกันอย่างสันติ มีการแจ้งการชุมนุม ข้อกฎหมายทุกอย่างแต่สุดท้าย รัฐบาล ก็ยังสลายการชุมนุมพวกเราวันนี้พวกเราเลยต้องการที่จะมายืนยันถึงสิทธิและเสรีภาพของพวกเราใช่ไม่ใช่ เก้าอี้ตรงนี้นะคะไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ตำแหน่งที่อยู่ตรงนี้ ไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปกว่าประชาชนคนหนึ่งเลย วันนี้เก้าอี้ตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้เป็นของพี่น้องประชาชนทุกคน และเก้าอี้ตรงนี้สำหรับใครที่อยากเป็นรัฐมนตรีฉบับประชาชน สามารถที่จะมานั่งตรงนี้ได้เลย และวันนี้พวกเราจะมาเรียกร้องถึงความเป็นธรรมที่พวกเราโดนจับไปมากกว่า100 คนนะคะ โดยไม่ได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์กฎหมายใดๆทั้งสิ้น วันนี้พวกเรามีกิจกรรม ที่จะมาพูดถึงเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น ตั้งแต่เดินทะลุฟ้ามาจนถึงตั้งหมู่บ้านทะลุฟ้า วันนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านที่ยังไม่ได้ออกมากับพวกเรานะคะอยากขอให้เชิญชวน อยากขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชน มาร่วมกันกับพวกเราอยู่ตรงนี้ มาแสดงถึงสิทธิและเสรีภาพมาร่วมกันยืนยันว่ามันไม่มีใครสมควรถูกไล่เพียงแค่คนคนหนึ่งมันอยากที่จะถ่ายรูป
เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้เพื่อถ่ายรูปกันสักครู่นะครับ แล้วก็ รอรันคิวกิจกรรมต่อๆไปนะครับ นะฮะ ก็ ตอนนี้ที่
ในเชิงงานวิเคราะห์ พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าไม่ตั้งไม่ยุบสภา นะครับไม่มีการยุบสภาม็อบก็มา ต่อต้าน นะครับแบบนี้จะยุบสภาหรือเปล่าสื่อมวลชนอาจจะมองไม่เชื่อมันเป็นไปไม่ได้ มันต้องยุบสภานี่ไง อดีตปลัดมหาดไทยคนหนึ่งไปตั้งพรรคการเมืองก็ลือกันสารพัดว่านี่สถาบันไม่ให้เป็นคนตั้งพรรคการเมืองขึ้นมานะครับนั่นคือประการแรกนะครับต่อมาก็มีการพูดกันหนาหูอีกนะบอกว่าอุ้ยนี่เพื่อไทยก็เนี่ยกระจายแตกแบงค์พันกันไปตั้งพรรคเล็กน้อยกันต่อเต็มไปหมดเลยมันเกิดอะไรขึ้น นะฮะ การตั้งพรรคแบบนี้จะส่งผลดีหรือส่งผลร้าย นะเจ๊หน่อยก็ไปตั้งพรรคใหม่วัฒนาเมืองสุขก็ไปตั้งพรรคใหม่มันเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ยตกลงมันจะไปทางไหนทิศทางไหน นะฮะสื่อก็เลยวิเคราะห์ว่างานนี้ยุบสภาแน่ๆว่าสิ้นปีเนี่ย นะฮะเลือกตั้งผู้ว่าเสร็จต้องยุบสภาแน่นอนผู้ว่ากทมนะ เลือกตั้งแน่นอนเพราะชิงช่วงชิงความได้เปรียบ และก็จะสามารถ ที่จะเอาชนะได้อีกครั้ง นะฮะในขณะที่ม็อบก็กำลังมาจัดการชุมนุมใหญ่ขึ้นจะไล่พลเอกประยุทธ์เพิ่มมากขึ้นก็วิเคราะห์ยุบสภาแน่นอนพลเอกประยุทธ์ปฏิเสธไม่ใช่ประชาชนก็สงสัยตกลงมันยังไงแน่วะในเชิงงานวิเคราะห์ ในเชิงงานวิเคราะห์เป็นเพียงความเชื่อ ปรากฏการณ์คือสิ่งที่เห็นวิเคราะห์คือความเชื่อสังเคราะห์คือความจริง ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้ว สมควรจะยุบสภาหรือยังยัง ถ้ามีการนองเลือดใหญ่ๆการชุมนุมเกิดขึ้นมีการเผากรุงเทพมหานครบุกเผาพระบรมมหาราชวังอย่างที่มีการข่มขู่กันเนี่ย ต้องยุบสภาหรือเปล่ายัง เอาชัดๆตรงๆ จริงอย่างที่พลเอกประยุทธ์พูดไหมจริง ชัดเจนนะฮะส่วนเรื่องตัวแปร นะฮะปรากฏการณ์นี้เนี่ยส่วนปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องของมีการไปตั้งพรรคการเมืองไว้ ของพลังประชารัฐที่เขาสื่อบอกว่าเป็นของพลังประชารัฐ เพื่อไทยก็แตกไปตั้งต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะ ในส่วนของฝั่งรัฐบาลที่แตกไปมันมีการร้องเรียนยุบพรรคพลังประชารัฐใช่ไหมใช่ ถามว่าสถาบันไปให้ตั้งพรรคการเมืองใช่ไหมไม่ใช่นะผมคุยกับรัฐมนตรีบางคนบอกไม่ใช่ นะฮะท่านไปดูยังไงวิธีการดูมันดูไม่ยากหรอกมันมีว่าเอ้ยใช่ไม่ใช่มันมีวิธีการดูดูทันทีแล้วอันนี้ไม่ใช่ นะครับอันนี้ไม่ใช่ นะ ไม่ใช่อะพรรคที่เป็นปลัดอะไรเนี่ยไม่ใช่นะทำไมรู้ได้ไงมันมีหลักในการดูในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองแต่ผมไม่เล่าให้ฟังดูปุ๊บก็รู้แล้วไม่ใช่ นะฮะสอง ทำไมเพื่อไทยมันแตกกันนะทำไมมันแตกแบงค์พันหรือเปล่าไปเป็นพรรค เจ๊หน่อยไปเป็นพรรคอะไรอ่ะอีกคนหนึ่งที่ไปอยู่พิษณุโลกอ่ะ เคยเจอผมครั้งหนึ่งไปอยู่เพื่อไทยเป็นรองหัวหน้าพรรคก็อยู่ประชาธิปัตย์มาก่อน ก็ปรากฏว่า ไปตั้งพรรคขึ้นมานะพวกสสในพรรคก็ย้ายออกจากเพื่อไทยไปตั้ง นั่นหมายความว่าสัญญาณจะเกิดแบบนี้หรือเปล่าถ้าเกิดการเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วมันจะมีการเลือกตั้งใหญ่หรือเปล่า คือเขาสื่อเขาใช้หลักการวิเคราะห์ นะแต่งานสังเคราะห์ไม่ใช่นะ ทำไมอ่ะ ไอ้ยิ่งมันแตกแบงค์พันเท่าไหร่มันสะท้อนให้เห็นรัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช2560มันแก้ไม่ได้ เพราะอะไรรัฐธรรมนูญมันเอื้อให้มีพรรคเล็กพรรคน้อยให้มาก ก็เป็นที่มาของวาทกรรมแตกแบงค์พัน ยิ่งมีพรรคเล็กโอกาสยิ่งได้สสมาก พรรคการเมืองต่างๆจึงมีการตั้งพรรคการเมืองเล็กๆซอยให้มากขึ้น เพราะปัจจุบันรวมกันที่เข้าร่วมรัฐบาลน่ะตอนนี้10 กว่าพรรค มีคนตั้งคำถามจะอยู่รอดไหม10 กว่าพรรคมันก็อยู่รอดมาได้เกือบ2 ปีแล้ว นะฮะ นั่นหมายความว่ารัฐธรรมนูญเป็นตัวบ่งชี้มันแก้ไม่ได้พอมันแก้ไม่ได้เสร็จเรียบร้อย มันยังคงต้องใช้สูตรเดิมคือต้องมีพรรคการเมืองมากๆยิ่งมีพรรคการเมืองมาก ยิ่งส่งผลทำให้ได้มีจำนวนสสเนี่ยโอกาสจะมีสสมากขึ้นไอ้พรรคเล็กเนี่ยไอ้พรรคใหญ่เนี่ยมันมีโอกาสจะเสียสสมากขึ้นเช่นกัน คือคะแนนมันจะเวทมาพรรคเล็กมันไม่ไปพรรคใหญ่ละ มันก็เลยแห่กันตั้งพรรคการเมืองก็อ้างคนนั้นก็อ้างคนนั้นก็เดากันไปสารพัด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่พวกเราควรรู้นะ ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าตั้งพรรคการเมืองตอนนี้ทำไมแสดงว่าจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ใช่ไหม มันยังไม่ถึงเวลาไง มันยังไม่ใช่ไงถึงแม้จะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครโอเคฝั่งรัฐบาลแพ้ไปเลย ต้องมีการเลือกตั้งใหม่ไหมก็ไม่ต้องมีเอ้าฝั่งรัฐบาลชนะ ต้องมีการเลือกตั้งใหม่หรือยังยังไม่จำเป็นต้องมี นะครับอะไรจะทำเป็นปัจจัยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ม็อบไง ม็อบตอนนี้ผมเคยเรียนไว้ ทับหน้ามาแล้วคือฝั่งสีส้มต่อไปจะเป็นทัพหลวงคือสีแดงมาจริงหรือเปล่า จริงที่ผมบอกหรือเปล่า มามุกเดิมอ่ะเขาปรับกลยุทธ์แค่เล็กน้อย ใช้หลักการปลูกฝังทางความคิดที่ใช้การครอบงำทางคิดความคิดให้เป็นอุดมการณ์โดยใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือหรือเปล่า แต่นิวมีเดียถูกตอบโต้ด้วยความจริงใช่เปล่า เขาใช้ทฤษฎี liar หรือการโกหกอ่ะโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเป็นเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง แต่สุดท้ายเรื่องที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่อย่างที่พวกเขาได้นำเสนอความจริงก็ถูกปรากฏขึ้นมาเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น ม็อบก็หดลงหดลง ย้อนไปยุคกปปส.กปปส.เนี่ย มีการชุมนุมตั้งปี 2556 ข้ามปี 2557 ยาวนานปีกว่าๆคนเป็น10 ล้านคนชุมนุมแล้วชุมนุมอีกชัตดาวน์แล้วชัตดาวน์อีก เป็นไง ยุบรัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้ง่ายไหม ไม่ง่าย ไม่ได้ จนเขาต้องยอมยุบเอง ยึดแล้วสถานที่ราชการโน่นนี่นั่นก็ทำอะไรไม่ได้ อันนี้อะไรม็อบบลองกองแก่ง นะ ผมเต็มที่ให้10,000 คน เขามาบอกตำรวจบอกว่า 1,500 ผมเอา10,000ก็เอาแสนคนเลย แสนคนมีตอนเนี้ย มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไหมไม่เกิด นั่นหมายความว่าจะมีการยุบสภาไหม ตามหัวข้อที่สื่อวิเคราะห์กันขึ้นมาไม่มีในเชิงงานสังเคราะห์ไม่มี ก่อนหน้านี้มีการวิเคราะห์ว่า1จะมีการรัฐประหารในเดือนกันยายนปี 2553 ทุกสื่อเลยเหมือนกันหมดผมบอกไม่มี2มีการวิเคราะห์ว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญผมบอกเลยไม่มีแต่ยิ่งยืดยิ่งเกิดความวุ่นวาย ประการที่3ในวันที่4ธันวาคมพุทธศักราช 2503 ทุกคนบอกว่าพลเอกประยุทธ์ถูกพิพากษาจากศาลรัฐธรรมนูญจะต้องพ้นจากเก้าอี้ทุกคนพูดเหมือนกันหมดผมบอกไม่มีอยู่ต่ออยู่ยาว แค่3เรื่อง ก็บังเอิญมันฟลุกไง รอบนี้มันอาจจะฟลุกอีกเลยผมอาจจะผิดนะแต่ผมคิดว่ามันอาจจะฟลุกมากกว่านะมันอาจจะบังเอิญอีกก็ได้ เพราะอะไรในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองมีความจำเป็นต้องยุบสภาไหมไม่มีความจำเป็นอะไรเลย ไม่มีความจำเป็นอะไรเลย ต่อม็อบแรงกว่านี้ยิ่งรุนแรง พลเอกประยุทธ์ยิ่งอยู่ต่อ ยิ่งวุ่นวาย พลเอกประยุทธ์ยิ่งอยู่ต่อ เพราะเป้าหมายมันชัดเจนมันไม่ได้ล้มเฉพาะพลเอกประยุทธ์แต่มันจะล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ ประชาชนคนไทยที่รักชาติต้องการจะให้เกิดความวุ่นวายและเกิดสงคราม ตามมาเหมือนในพม่าในปัจจุบันหรือไม่ สิ่งนี้คงเป็นคำตอบนะ เวลาดูการเมืองอย่าดูเท่าตามองเห็น เพราะสิ่งที่เห็นมันไม่ใช่ และที่สำคัญ รู้จักแผ่นดินถิ่นกำเนิดรู้จักเทิดองค์กษัตริย์ของรัฐารู้จักคำสั่งสอนขององค์พระศาสดา จงรู้ซึ้งคำว่า ราชาธิปไตย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาความเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้ หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะร่วมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต่แผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกายพันเสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะร่วมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต่แผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน